โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสายฟรีเซิร์ฟเวอร์ 507 นะครับ เราก็เดินทางมาถึงวันที่ 6 แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชมนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ผมนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ไป ยาวๆนะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะ แต่ก่อนอื่นไปดู ว่าผมไม่ได้เติมจริงๆนะครับ ก็เป็นสายฟรีนะ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตค่าพลังกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้พลังอยู่ที่ 158,000 นะครับ แล้วก็เลเวล 45 นะ ลานประลองผมดันมาแล้วที่ 46 นะครับ ส่วนอันดับพลังตอนนี้อยู่ที่ 16 นะครับ ก็ร่วงลงมาแล้วนะ พลังผมก็น่าจะดันได้แค่นี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ ส่วนผ่านด่านก็ 20 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งก็ 47 นะ กิลก็ อันดับ 1 เหมือนเดิมนะครับ จริงๆ เมื่อเช้าก็ร่วงไปที่ 2 แล้ว แต่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ทางด้านของตัวละครผมก็ สุ่มได้
俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
อะตอมิกซามูไรมานะครับก็ ดีเลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบเลยนะครับอะตอมิกเนี่ย
俺は強者しか認めねえ。
ก็กะว่าจะปั้นยาวๆไปเลยนะครับสำหรับอะตอมิกนะ
俺は強者しか認めねえ。
แล้วก็ได้
たちに
คอใหม่อย่างจีนัทอีกนะครับ
必要性がないと思っているボンクラども
ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ผมก็ย่อย
遺伝子を残す資格はない。
จีนอตทิ้งเลยนะครับ ก็เอาบีสคิงออกนะครับ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。
เอาเก็บไว้ตีบอสนะสำหรับบีสคิงนะ มันก็ตีแรงนะครับ อุปกรณ์ก็ยังใส่ให้ครบเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็ใส่ไปก่อนนะครับสำหรับอุปกรณ์นะ ไว้ค่อยฟาร์มตอนเลเวล 50 อีกทีนะครับ
俺は強者しか認めねえ。
ก็จะไปฟาร์มของม่วงนะ
俺は強者しか認めねえ。
สำหรับตัวละครก็น่าจะแค่นี้นะ แล้วก็วันนี้ก็เปิด ศูนย์ฝึกฝนนะครับ มันเปิดตรงนี้ครับ เอาไว้สำหรับ เราไม่ได้ปั้นตัวละครตัวไหนนะครับ ก็สามารถเอามายัดใส่ในนี้ได้นะครับ ก็ทำให้เลเวลขึ้นได้นะครับ ก็ผมทำไปแล้วนิดหน่อยนะครับ จริงๆถ้าทองเหลือนะ ก็สามารถเอาไปอัพเลเวลได้นะครับ อัพเลเวลตรงนี้นะ มันเป็นเลเวล skill นะครับ แต่ผมไม่มีทองนะ ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ 60,000 นะครับ ก็ อัพไปแล้วนิดหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็รอเลเวล 55 นะครับ ก็จะมาอัพได้นะ ในส่วนของล่าดาบนะครับ ผมก็อัพได้เท่านี้จริงๆนะครับ เขาก็ ไปไกลกันแล้วนะ ผมอัพไม่ทันแล้วนะครับสำหรับเลเวลนะ แต่จริงๆแล้วสายฟรีแบบเราก็อย่าไปหวังเลยนะครับสำหรับดาบนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับสายฟรีนะ ถึงจะไม่ได้ดาบแต่ก็มีของดีๆนะครับ ก็ทำไปได้นะทำไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องรีบนะครับ ในส่วนของแลบวิจัยนะครับ ก็ ผมดันมาถึงด่านที่ 311 แล้วนะ แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ทำได้เท่านี้จริงๆนะครับ ก็ตัวละครไม่ไหวแล้วนะ มัน burst damage แรงมากนะครับสำหรับด่านนี้นะ อาจจะเป็นเพราะติดเผาไหม้ด้วยนะครับ ก็เลย แพ้นะครับ ในส่วนของในบ้านนะครับ ก็ figure ก็ปลดล็อกกลุ่มที่ 4 แล้วนะครับ ก็ ช่วยเพิ่มพลังขึ้นมานิดนึงนะสำหรับกลุ่มที่ 4 นะครับ แล้วก็ ฝึกฝนตอนนี้ก็ 54% แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าให้กดทีละครั้งพอนะ ตรงนี้ก็ขาดอีก 10 ดาวนะครับ ก็ถึงจะปลดล็อกนะครับสำหรับยิมขั้นกลางนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือ การจัดปาร์ตี้นะครับ ก็แนะนำจัดให้ครบทั้ง 3 เลยนะครับ แล้วก็เข้าร่วมให้ครบทั้ง 5 เลยนะครับ ก็สามารถรับเพชรได้นะครับ จากตรงนี้นะ แต่จริงๆก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะ แล้วก็ในส่วนของกิลนะครับ ก็มาอัปเดตเช่นเดิมนะครับ ก็อีกนิดนึงก็จะเลเวล3แล้วนะครับสำหรับกิลนะ สมาชิกก็คนไทยเยอะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็มีแต่คนไทยนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่กิลผมนะครับ ก็ ผมก็อาศัยเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ใครจะเข้าก็สามารถติดต่อหัวกิลได้นะ ผมไม่ใช่หัวหน้ากิลนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนมาขอเข้าจากผมนะ แต่ผมก็ไม่ใช่หัวหน้ากิลนะครับ ก็ลองติดต่อกันดูนะครับ ในส่วนของ ท้าสู้บอสนะครับ ก็ บอสกิลนะ ก็ตอนนี้ก็ทำไปได้แค่ 560,000 เองนะครับสำหรับ damage นะ แล้วอีกแค่ 22 นาทีเองนะครับ ก็จะสามารถตีบอสได้แล้ว งั้นผมว่าเดี๋ยวเรา รอตีบอสอีกสักหน่อยละกันนะครับ ค่อยจบคลิปนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตีบอสกันเลยดีกว่านะครับ คือผมจัดทีมไม่ค่อยเป็นนะ ก็อย่าว่าเลยนะครับ ผม ตีบอสก็ไม่เก่งนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ใช้ทีมที่มีไปก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมยังไม่ใช้หน้ากากหวานนะ ก็ยังไม่ได้ปั้นนะครับ ก็ ใช้อะตอมิกแล้วกัน เดี๋ยวลองไปตีดูนะครับ ทีมผมก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบอสนะ ก็เท่าที่มีนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ปั้นหน้ากากหวานนะ combo ที่ผมทำตอนนี้ก็ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ แต่ก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็คือให้แทงท็อปสร้างโล่นะครับ เป็นป้องกันนะ แล้วก็ให้บิดคิงไล่โจมตีก็พอนะครับสำหรับ combo ของผมนะ damage หลักๆก็คือ บิดคิงนะครับ แต่อนาคตอาจจะใช้หน้ากากหวานเพิ่มไปด้วยนะครับ ก็ จะสามารถทำให้เราได้ damage ที่แรงขึ้นนะครับ ก็ผมว่าเดี๋ยวเรากดข้ามดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลานะ ก็ damage ที่ได้ก็ 590,000 นะครับ ก็ ยังถือว่าแรงขึ้นมานิดนึงนะครับ คนในกิลก็ตีแรงมากนะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 7 นะ ก็คนอื่นถ้าตีอีกสักทีนะครับ ก็น่าจะ ขึ้นมาอีกเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันที่ 8 เขาจะจบบอสด้วงหรือเปล่านะ ก็ ถ้าจบบอสเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับบอสด้วงนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับในกิลนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะมาอัปเดตคร่าวๆนะครับ วันนี้นะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูแชทโลกกันสักนิดสักหน่อยละกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เช้านี้มีคนทักมาด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทักมาหาผมนะ ผมก็เหมือนที่บอกอย่างเคยนะครับ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมตอบกลับทุกคนเลยนะสำหรับการทักทายนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ อยากจะฝากถึงสายฟรีทุกคนนะครับว่า ให้มีความอดทนนะครับ ก็อย่าท้อนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะ ก็คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ฝากกดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ สวัสดีครับ